แล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เราอาจจะรู้จักกับสินทรัพย์ในรูปแบบต่างๆมามากมายเนาะนะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์นะครับ แก้วแหวนเงินทองหุ้นพันธบัตร อ่าเราจัดว่าสินทรัพย์เหล่านั้นเป็นสินทรัพย์แบบอนาล็อกแล้วกันนะครับ สินทรัพย์ยุคเก่าแล้วกันนะครับนะแต่วันนี้นะครับ โลกเราก้าวเข้าสู่ยุคอะไรครับ ห้าจี แล้วเนาะเราเป็นยุคดิจิตอลแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับตลอดเวลานะครับ ที่โลกเรามีวิวัฒนาการ นะ ก็มีคนพยายามจะคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา นะ แน่นอนครับสิ่งหนึ่งนะฮะที่มาคู่กับยุคดิจิตอลนะครับก็จะมีคนพยายามจะสร้างสินทรัพย์รูปแบบใหม่ที่เรียกว่าสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเองนะครับผมจะเกริ่นให้ฟังนิดสักนิดหนึ่งนะฮะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับหรือรู้จักสินทรัพย์ดิจิทัลในบางรูปแบบมาแล้ว นะครับอย่างเช่น Bitcoin อ่านะฮะบางคนอาจจะได้ยินเขาว่า Bitcoin นะครับเออนะฮะแล้วบางคนก็อาจจะไปลงทุนแล้วด้วยซ้ำ นะฮะ ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับพอสังเขปเพื่อท่านจะได้ปูพื้นนะครับนะฮะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วนะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับ จุดประสงค์เริ่มต้นเลยนะฮะที่ สร้างขึ้นมาเนี่ยครับนะผู้สร้างเนี่ยต้องการสร้างขึ้นมาเพื่อใช้นะครับมาใช้เป็นเป็นเงิน อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับเอามาเป็นสกุลเงินสกุลหนึ่งเลยแหละนะครับเอามาใช้แทนสกุลเงินของที่ทุกๆประเทศเขาใช้กันนะ นะครับนะครับแต่ อย่างที่บอกนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของเงินเนี่ยนะครับมันเป็น เรื่องเรื่องของเอ่อมันมีความละเอียดอ่อนมากนะมันหมายถึงเสถียรภาพนะครับเอ่อทางเศรษฐกิจนะครับของประเทศเลยนะครับของทุกๆประเทศเลยเพราะฉะนั้นเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะสกุลไหนก็แล้วแต่ของประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมูลค่าของมันเนี่ยนะฮะมันจะต้องเอ่อบริ ประเทศไหนเนี่ยที่จะผลิตเงินขึ้นมาหรือจะจะพิมพ์แบงก์ออกมาเนี่ยนะครับอยู่ๆจะพิมพ์แบงก์เองไม่ได้นะครับนะฮะถ้าจะพิมพ์แบงก์ออกมาเนี่ยนะครับจะต้องมีสินทรัพย์นะครับที่เป็นตัวค้ำประกันนั่นก็คือทองคำนั่นเอง นะครับก็คือทองคำงั้นสกุลเงินเงินทั้งหลายที่ถูกพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับนะ จะต้องมีทองคำนะครับนะเป็นตัว reserve เพื่อใช้ในการ ประกันมูลค่าของมันงั้นทุกประเทศก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับโดยจะผูกกันด้วยตะกร้า นะครับตะกร้าเงินนะครับนะซึ่งแน่นอนก็จะมีธนาคารโลกนะครับหรือ World Bank นะครับนะเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะครับใช่ไหมแล้วก็ในแต่ละประเทศก็จะมีธนาคารกลางของแต่ละประเทศนะครับที่เป็นผู้ดูแล นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินทั้งหลายเหล่านี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเงินมันจึงเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนแล้วเป็นหมายถึงเสถียรภาพ นะครับของประเทศนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ๆนะครับถ้าจะมีใครก็ตามหรือบริษัทเอกชนใดก็ตามนะครับจะมาสร้างสกุลเงินของตัวเองขึ้นมา มาใช้แทน สกุลเงินที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยครับแน่นอนครับมันเป็นไปไม่ได้ นะครับไม่มีรัฐบาลของประเทศไหนนะเขาจะยินยอมนะครับให้อยู่ๆใครไม่รู้นะครับมาสร้างสกุลเงินมาใช้แทนเงินที่เขาใช้กันอยู่ทั่วโลกนะในแต่ละประเทศนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเพราะเส้นเงินที่มันถูกผลิตมาใช้ในแต่ละประเทศเนี่ยโอ้โหเขาจะมีเขาจะต้องมีแล้ว การโอนเงินประเทศข้ามประเทศกันนะครับเรื่องของการมันมีเรื่องกฎหมายฟอกเงินนะฮะมันมีเรื่องของโอ้อะไร หลายอย่างอะ แต่วันนี้นะครับ ทุกท่านจะได้รับรู้นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่ชื่อว่าแพลตฟอร์ม ITS นะนะครับซึ่งแพลตฟอร์ม ITS เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ Top Up Trip เป็นผู้สร้างขึ้นนะครับซึ่งมันเป็น เป็นเทคโนโลยีนะครับหรือแพลตฟอร์มที่ใช้ในการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านรู้จักเครื่องมือตัวนี้และท่านใช้งานมันเป็น ท่านสามารถจะสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลได้ด้วยตัวเองเลยครับท่านไม่ต้องไปซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลนะท่านสามารถสร้างมูลค่ามันได้ด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับและแน่นอนครับนี่คือโอกาสนั้นนะครับที่ท่านจะได้รับรู้เทคโนโลยีนี้ก่อนคนอื่นนั่นเองนะครับ